ใครว่า ใครว่า สมาชิกใหม่ของบ้านสิชลครับ แม่ของน้อง โดนวางยาเบื่อนะคะ คือคนที่เขา ช่วยมานะเขาไม่ได้เห็นหรอกว่า แม่มันโดนวางยา แต่เขาเห็นศพที่แบบน้ำลายฟูมปากไง แล้วเขาก็ไม่พบร่องรอยหรือว่าเลือดออกอะไรแบบนี้ที่จะสันนิษฐานได้ว่าเขาแม่ของน้อง โดนรถชนอะไรแบบนี้ไง คือน้องอ่ะอาศัยอยู่แถวหน้าปากทางนี่แหละค่ะ หน้าปากซอยนี่แหละ แล้วบ้านเขาอะมันเป็นร้านขายของไง เขาก็เลี้ยงไม่ได้ ทีนี้เขาก็เลยแบบโทรมาหาอ้อยไง แล้วเมื่อวานน้ำฝนมันก็ตกอ้อยจะไปดูก็แบบมันไม่สะดวกนะ ฝนตกด้วยเมื่อวานนี้ อ้อยก็เลยบอกว่าเออ งั้น ก็เอามาแล้วนี่ทำไงล่ะ เพราะจะเอาไปวัดตอนนี้มันก็ไม่ได้ไง มันยังเล็กเกิน เพื่อนเพิ่งลืมตาดูทรงแล้วเนี่ย อ้อยก็เลยให้เขาเอามาแล้วก็ให้เขาแบบฝังศพแม่ของน้องอะนะคะ แม่มันอ้อยก็พอเคยเห็นอยู่นะ ถ้าแบบตามแบบที่เขาตามลักษณะ หมาที่เขาบอกให้อ้อยฟังอะค่ะ ก็คือมันก็อยู่แถวหน้าปากซอยบ้านอ้อยนี่แหละ เพียงแต่ว่าชุดนี้อ้อยไม่ได้เป็นคนให้อาหารไง อ้อยจะให้แค่สวนปาล์มแล้วก็ ในวัด พูดถึงสวนปาล์ม ขออาหารให้เด็กที่สวนปาล์มสัก 20 กิโลเถอะค่ะ ท่านใดที่แบบพอจะช่วยได้ อ้อยขออาหารสัก 20 กิโลก่อนได้ไหมคะ ตอนนี้เด็กสวนปาล์มอดอยู่ 2 วัน วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วค่ะ อ้อยไม่มีงบที่จะไปซื้อให้เลย อันนี้มี มาอีก 4 ตัวยังกินนม เดี๋ยวก็ต้องไปซื้อนมแพะกับขวดนมมา ยังไม่มีขวดนมทีเด็กเพิ่งมาถึงอะค่ะ อ้อยก็เพิ่งจะจัดการ หาที่หลับที่นอนให้พวกเขา ในหิวแล้วนี่ แต่ว่าพี่เขาวันป้อนมาก่อนแล้วแหละ ป้อนกับไอ้นั้นนะคะ สลิงไง ป้อนกับสลิง แต่ว่าเขาไม่ได้เอานมแพะ เขาเอานมโรงไอ้นมไอ้นั่นน่ะ นมอะไรอะ เขาเรียกนมกล่องอะค่ะ นมรสจืดนะ ให้กิน คือเขาไม่รู้เรื่องไง แต่ว่าเดี๋ยวอ้อยจะออกไปซื้อนมแพะมาให้น้อง หนูก็ยิ่งจนๆอยู่แล้ว มีภาระเพิ่มมาอีกล่ะ อร่อย ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครจะช่วยเรื่องนมแพะ ช่วยเรื่องอาหารเม็ดให้กับเด็กที่สวนปาล์มก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพราะไม่มีงบจริงๆเลยตั้งแต่แฟนว่ามีปัญหาเรื่องที่ทำงานนี่ เดี๋ยว อ้อย จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ จะออกไปซื้อนมให้เด็กๆก่อนนะคะ อ้อยก็กราบขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดจะช่วยในเรื่องนมแพะของเด็กน้อย แล้วก็ช่วยในเรื่องของ อาหารหมาของเจ้าเด็กสวนปาล์มก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ